อรุณสวัสดิ์ครับวันนี้วันนี้วันที่ที่สามสิบเมษายนนะครับสิ้นเดือนนะครับผม สามสิบเมษายนนะครับอ้าวเมื่อวานนี้มีฟุตบอล ไทยลีกหนึ่งแข่งอยู่หนึ่งคู่นะครับก็เป็นคู่ตั้งแต่นัดสุดสัปดาห์ยาวมาถึงเมื่อวานเนี่ยฮะ แบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของประจวบ เอฟ ซี นะครับต่อพิฆาตเสมอกันไปครับศูนย์ประตูต่อศูนย์อ๋อโค้ชเตี้ยทำสำเร็จครับเก็บแต้มจากทีมใหญ่ได้ หนึ่งแต้มถือว่าเป็นแต้มที่สำคัญนะครับถือว่าเป็นแต้มที่สำคัญ ก็น่าจะ ส่งผล การตกชั้น และการ เอ่อเลื่อนลำดับ พอสมควรนะครับของประจวบนะครับผม สถานการณ์ก็ทำให้ แบงคอกไม่ค่อยดีครับยัง ยังน่าจะลืมน่าจะลืมไอ้การไล่ล่าแชมป์ได้เรียบร้อยเพราะว่าบุรีรัมย์น่าจะจำอ้าวไปแน่นอน โดยเฉพาะนัดสุดท้ายเจอนครปฐมที่บ้าน ช้างอารีนาสเตเดียมนะที่บุรีรัมย์ก็น่าจะ รับถ้วยที่นู่นเลยมั้ง แบงคอกยูไนเต็ดนะครับทรูแบงคอกแข่งยี่สิบหก ชนะสิบห้าเสมอเก้าแพ้สองนะครับ มีอยู่ห้าสิบสี่แต้มนะครับตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ห้าแต้มนะครับอยู่ลำดับที่สอง เช่นเดิมนะครับ สถิติห้านัดเนี่ยชนะสองเสมอสามนะครับ เออ ประมาณนี้ ส่วน ประจวบนะครับเมื่อวานเนี้ย เก็บได้หนึ่งแต้มก็ ทำให้แต้ม เพิ่มขึ้นมาหนึ่งคะแนนเป็นยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับตามหลัง สุโขทัยอยู่สองคะแนนนะครับ แข่งยี่สิบหกชนะหกเสมอเก้า อ่าเสมอเก้าแพ้สิบเอ็ดนะครับมียี่สิบเจ็ดเหนือชลบุรีอยู่หนึ่งแต้ม เหนือโซนตกชั้นอยู่ ทั้งหมดเนี่ยก็ สองสาม แต้มนะครับก็ยังอันตรายอยู่ครับ ต้องไปไล่มาตั้งแต่นู่นนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับไล่มาตั้งแต่อันดับเจ็ดนะครับมา มีสิทธิ์ตกชั้นหมดนะครับเนี่ยเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองถึงสิบหกเนี่ยมีสิทธิ์ตกชั้นหมดเลย โปลิศเทโรเนี่ย ถึงแม้ว่าจะอยู่ลำดับสุดท้ายนะครับ แต่เอาดีๆหน่อยนะครับถ้าชนะในแมตช์ที่เหลือเนี่ยก็ก็ยังน่าจะอยู่รอดนะถ้าสมมุติว่าชนะอย่างเงี้ยมันไม่แน่ครับเพราะว่าแต้มมันใกล้เคียงเหลือเกิน ไล่ตั้งแต่สามสิบสองคะแนนลงมานะครับอืม เพราะแต้มมันไม่ได้ห่างกันนะครับอย่าง อย่างชลบุรีมียี่สิบหกแต้มอย่างเงี้ย ชนะนัดหน้าก็เท่าไหร่อ่ะยี่สิบเก้าใช่ป่ะก็ก็มันก็ขึ้นไปเกิดสุโขทัยแพ้อุทัยธานีแพ้อะไรประมาณนี้ มันก็ไปอย่างนั้นนะฮะเออแล้วก็ เกิด สมมุตินะฮะ สมมุตินครปฐมแพ้ สี่แมตช์รวดเอาเอาจริงๆนะครับไปดูไทม์ไลน์ของนครปฐมนี่หนักกว่าเพื่อนนะครับเนี่ยหนักกว่านะครับ ต้อง ต้องโฟกัสดีๆนะครับนครปฐมเพราะว่าสุดท้ายแมตช์สุดท้ายเนี่ยไปเจอรู้สึกว่าจะไปเจอบุรีรัมย์นะครับที่บ้านบุรีรัมย์ ถึงแม้ว่าเขาจะ จะน่าจะเป็น the winner เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว แมตช์สุดท้ายเนี่ยจะไปเจอที่ช้างอารีนาสเตเดียมเนี่ยเขาไม่ยอมอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ ไปเจอ บี จี อย่างเงี้ย บี จี ก็โอ้โห ยากครับยาก วิเคราะห์ดูตามทรงแล้วยากยากมากเลย สำหรับนครปฐมนะครับต้องต้องโฟกัสดีๆนะครับ เป็นห่วง น่าจะเป็นห่วงที่สุดก็นครปฐม ลำพูนน่าจะรอดนะครับดูตามไทม์ไลน์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะมาเล่าอีกทีหนึ่งว่าวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าที่เหลือนี่จะไปเจอใครบ้างอะไรประมาณนี้และทีมที่ควร จะโฟกัสนี่คือทีม นครปฐมนั่นแหละ ราชบุรีรอดราชบุรีน่าจะรอดนะครับสามสิบสี่ถึงสามสิบห้าแต้มเนี่ยน่าจะรอด แต่สามสิบสองลงมายังยังนะครับยังยังต้องสู้อยู่ เออสุโขทัยก็หนักเหมือนกันนะครับ ประจวบน่าจะรอดนะครับเพราะว่าดูตามไทม์ไลน์แล้วน่าจะรอดนะครับส่วนชลบุรีแหม ตกก็ตกครับชลบุรีก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปทัวร์ไทยแลนด์ทีสองทัวร์ไทยแลนด์กันจะเป็นไรไปทัวร์ทั่วไทยกันจะเป็นไรไป ก็ไปปั่นคือแนวทางของของชลบุรีเนี่ยเขาชัดเจนนะครับเออเขาชัดเจนนะครับ ปั้นปั้นเด็กมา ก็ไปทัวร์ทั่วไทยสักสักสักหนึ่งฤดูกาลจะเป็นไร บี จี ก็ไปทัวร์แล้วไม่ใช่เหรอ บี จี ไปทัวร์ทั่วไทยมา มาหนึ่งฤดูกาลกลับมาเป็นแชมป์เลยเห็นไหมเออเมื่อ ไปดูไทม์ไลน์เขาเนี่ยสุดยอดนะครับอืม อืมเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็สรุปอีกทีนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนัดที่แล้วนัดที่ยี่สิบหกเนี่ย บุรีรัมย์ชนะเมืองทองไปสามประตูต่อหนึ่ง ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าทรงทรงนี้ train train มาอยู่แล้ว ชลบุรี แพ้นครปฐมศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็สุโขทัยแพ้อุทัยธานี หนึ่งสาม บี จี แพ้ท่าเรือ หนึ่งสาม เชียงรายชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ เริ่มไปเริ่มไปทางนั้นแล้วเริ่มเป็นราชบุรีที่เดิม ก่อน ตอนตอนปีใหม่มาเนี่ยโอ้โหชนะ หกเจ็ด แมตช์รวดอะไรมาเนี่ยครับเชียงรายชนะสองนัดรวดนะเออยังไม่รอดนะครับเชียงรายเนี่ยยังไม่รอดนะครับสามสิบสองแต้มนี่ ยังต้องทำแต้มโกยอ้าวจำอ้าวอยู่ต่อไป ตราดชนะโปลิศเทโรอยู่สี่ประตูต่อสองไม่ต้องตกใจนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้จะชนะอะไรตรงตรงนี้นี่แต้มยังไม่ขาดกันเลยนะครับ อาจจะไม่ตกชั้นทั้งทั้งตราดแล้วก็โปลิสนะครับแต่ตราดนะฮะ ทรงว่าตราดประจวบชลบุรีมีทีมใดทีมหนึ่งไปแน่ครับ ไปทัวร์ทั่วไทยแน่ฤดูกาลหน้า ทีสอง ลำพูนแพ้ขอนแก่น สองสาม อันนี้อันนี้ไม่น่าแพ้นะครับ แต่แต่ผิดฟอร์มไปหน่อยครึ่งแรกโดนนำไป สามศูนย์ แล้วก็เข้ามา สองสาม แม้กระทั่งได้จุดโทษก็ยังยิงไม่เข้าโชคร้ายนิดหน่อยนะครับทีมขวัญใจแอดนะครับ ก็แอดไปเติบโตที่ลำพูนเนี่ยครับไปเริ่มต้นชีวิตที่ลำพูนจนมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับที่นั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับแอดก็ปีที่แล้วแอดก็ไปไหว้ครับ ไปไหว้ ไปวัด พระธาตุไม่ไม่ได้ไปวัดพระธาตุไปวัดไปวัดจำไม่ได้อะแต่ว่าแอดแอด คือคงคู่กับชีวิตแอดมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจังหวัดนี้ลำพูน ลืมไม่ลงจริงๆดอยขมงดอยขมอในแอดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วถึงจุดสูงสุดของของดอยเลยครับคล้ายๆกับเขาวงพระจันทร์นั่นแหละแอดก็เขาวงพระจันทร์แอดก็ขึ้นไปสุดแล้วนะ แล้วก็ที่ลำพูนดอยขมอ แอดก็ขึ้นไปอ่ะ ไปอย่างนั้นแหละเออ แล้วแกก็มีความผูกพันกับจังหวัดลำพูน ทีมลำพูนลงแข่งในโอสุดยอดเออ แบงคอกเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับเออ ก็ทำให้ตารางคะแนนสรุปให้อีกทีหนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดห้าสิบเก้าแต้ม แบงคอกยูไนเต็ดห้าสิบสี่แต้มการท่าเรือสี่สิบเก้าแต้มเนี่ยแล้วก็ บี จี สี่สิบสองแต้มตามด้วยเมืองทองสี่สิบแต้มนะครับนี่คือ top five นะครับมาดูสามลำดับสุดท้าย ชลบุรียี่สิบหกตราดยี่สิบห้าแล้วก็โปรลิสยี่สิบสี่นะครับอืม ก็แอดเอาตารางการแข่งขันสรุปทั้งอาทิตย์ ไว้อยู่ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยว cover ดนตรีไว้ให้หนึ่งนาที อ่ะสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ